สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องจริงจากกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มหนึ่ง ที่ออกทริปขึ้นเหนือ แต่เจอเหตุการณ์บางอย่าง ที่พวกเขาไม่มีวันลืมได้เลย เรื่องนี้เกิดขึ้นบนเส้นทางสายแม่สอด คืนที่ฝนตกปรอย หมอกหนา และเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แก๊งบิ๊กไบค์5คน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมน เธอขี่รถตามหลังเพื่อนๆไปเรื่อยๆ ตลอดทางมีแต่เสียงเครื่องยนต์กับเสียงฝนกระทบหมวกกันน็อก เธอบอกว่า ไฟท้ายคันหน้าค่อยๆห่างออกไป จนอยู่ดีๆ ก็ดับวูบหายไปในโค้งข้างหน้า มนเร่งเครื่องตาม แต่พอถึงตรงนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงหมอกขาวๆลอยต่ำกับความเงียบที่น่ากลัว ข้างทาง เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในชุดคลุมยาว เปียกน้ำทั้งตัว ในมือนั้นถือหมวกกันน็อกเก่าๆ ที่มนจำได้ดี เพราะมันเหมือนของเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่ง ชื่อตั้ม มนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงในวิทยุในหมวกกันน็อกของเธอดังขึ้นเบาๆ เสียงนั้นพูดว่า มน อย่าหันไป อย่ามองนะ แต่เธอหันไปแล้ว หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น ใบหน้าขาวซีดไม่มีลูกตา ริมฝีปากแสยะยิ้ม พูดเบาๆว่า ช่วยเอาฉันกลับบ้านแม่สอด รุ่งเช้า มนมาถึงที่พักด้วยสีหน้าซีดเผือด เธอถามเพื่อนว่าเมื่อคืนเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม แต่ทุกคนเงียบ ก่อนเพื่อนคนหนึ่งพูดเสียงสั่นว่า เมื่อคืนไม่มีใครขี่ตามมนนะ รถของตั้มมันล้มตั้งแต่ก่อนขึ้นดอย เขาตายตรงทางโค้งนั้นเมื่อปีที่แล้ว เส้นทางสายแม่สอด บางคนขี่ผ่านไปได้ แต่บางคนอาจยังกลับบ้านไม่ถึง